เกิดเป็น Blink AbuDhabi ต้องอดทนค่ะนี่จังหวะซบแบบนี้ จังหวะ hard แบบนี้เอามองตาหนึ่งกลุ่มอ๋อเดี๋ยวเขาเปลี่ยนมือให้ตาเองเองนะ โอ้โห ยอมคว่ำไม่อะไรมาจากขนาดนี้นะคะ บิงบอกเลยนะคะเอาอะไรคือบิงแอดบอกเลยนะคะว่าเอายังไม่จบค่ะ หัวใจของเรายังไปต่อนะคะ คือ Blink AbuDhabi นะ ช่างเสียสละพวกเราแล้วนะคะ เสียสละพวกเราคืออะไรคะ เสียสละแทนพวกเราค่ะ แอดง่วงก็ไปนอนนะจ๊ะ อันนี้ขอคุยกับตัวเองแป๊บนะคะ ง่วงก็ไปนอน ไม่เอาอยากทำคลิปไปนอน ไม่เอาขออีกคลิปนะ อ่ะโอเคค่ะ เถียงกับตัวเองจบเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปว่าจะตั้งสติและทำอีกหนึ่งคลิปก่อนค่ะ เพราะว่าเขาหวานขนาดนี้แล้วใครจะไปหลับตาลงไปได้อย่างไรนะจ๊ะ ก็นี่แหละค่ะ ยอมรับความเสี่ยงโรคหัวใจแทนเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ ภาพทั้ง sound check นี่เป็นยังไง ทำไมแอดเห็นแต่ moment นี้เต็มทวิตเตอร์เต็มไปหมด เอ่มทุกคนเห็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ เนี่ยต้องบอกว่าอะไรจะเป็นแฝดนะก็จะแบบแฝดก็น้อยไปพาต้องปาต้องโกก็ยังห่างกันนะ บางคู่นี่ยังแบบเออเขาปั้นแป้งแล้วยังห่างกัน อันนี้ต้องเรียกว่าอะไรก่อนนะคะ ตัวติดกันสักขนาดนี้นะคะ ยังมีไปกอดองกอดเอวโยกแข้งโยกขา รู้สึกว่าจะเป็นทอลลี่เนอะเออเออเพลงโปรดแอะเอง เออ ก็ยังมีไปแบบท่าจบอะไรแบบนี้อีกนะคะ เรียกได้ว่าหวั่นไหวไปตามๆกันค่ะ แล้วตอนลงไปนั่งอ้อนนี่แหมเหมือนอยู่สวนหย่อมอย่างนั้นนะคะ ลืมไปหรือเปล่าลูกนี่แสดงคอน คือบลิงตรงนั้นก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะหวีดแรงมากเลยทีเดียว แล้วก็เก็บภาพรัวๆมาให้พวกเราได้ดูกันด้วยนะคะ แอดก็เลยบอกว่าแหมแค่ sound check นะคะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกแล้วนะคะแชง list นะคะมาแรงจริงๆสำหรับคู่นี้เนาะโอ้รอบนี้ก็คือแบบอยู่ใกล้กันมากนะ เล่นกันอยู่สองคนมุ้งมิ้งนุ้งนิ้งนะคะ เอออ่ะแอดแวะมาแซวเท่านี้แหละค่ะทุกคนให้ได้ดูกันก่อนนอนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ไหวนะ ไปหลับก่อนนะ เดี๋ยวจะมามึนเหมือนแอดนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารอบจริงมาสรุปให้ดูกันอีกทีเนาะแต่ถ้าใครไหวก็รออยู่ด้วยกัน ถ้าแอดไม่หลับไปก่อนก็คือได้ดู หรือว่าถ้าได้ดูอีกทีก็ลองฟังเสียงดีๆอาจจะละเมอทำคลิปก็เป็นไปได้อีกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับ Apinews ก็ได้ใครจะรู้อะเนาะ อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน โอ้โรคหัวใจกำเริบแล้วต้องไปกินยาพักผ่อนก่อนไม่ไหวจริง บ๊ายบายค่ะ
Have fun tonight. Abu Dhabi.